ดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปากันเบิดกันสู่คู่สู่คนวัวสะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศพยินดีตอนตอนหักกระสู่ส่องของเบาเก้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยนั้นสำหรับวันนี้ก็มาพบกับพ่อกับเบาเก้าตอนเศร้าๆพ่อพี่น้องเลยกทางเบาเก้ากับบอได้ไปตัดอ้อยมาในี้พี่น้องเลยเนาะก็จะได้อยู่เพื่อนพักผ่อนก่อนมาในี้พี่น้องเลยเบาเก้าก็เมื่อยลายไปทางสุดน้อยก็ได้พี่น้องเลยมาในกระทั่งเ่าเก้ากับพอดีมีโอกาสก็ได้อยู่เพื่อนอยู่สั้นมาในกระทั่งเ่าเก้ากับที มาเยี่ยมยามทั้งไอมานเพิ่นพ่อพี่น้อยตอนนี้เพิ่นกาสิมาเบิ่งเฮือนเบิ่งสร้างเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นว่าเพิ่นเห็ดถึงขั้นตอนใดแล้วพ่อพี่น้อยว่าเพิ่นเห็ดแล้วแต่บ่เฮือนเพิ่นพ่อพี่น้อยเดี๋ยวทางว่าก้าสิพาพี่พ่อน้องไปทักทายสบายดีแล้วก็ไปล้มทางไอมานเพิ่นเลยพี่น้อยเนาะอโอเคพ่อยพ่น้อยว่าลายย่าห้างไปทักทายสบายดีทั้งไอมานกันเลยพี่น้องเพื่อบวกการเพื่อเป็นบวกการเสียเวลาพ่อพี่น้อยเนาะไปกันเลย ลเล้วึกกำนังรอถ่าอยู่ทางในเพื่อน้องไงเป็นตารางเพื่อนเพื่อนเอาสบายดีเอาสบายดีด้โด้โอ้จักความบันเนาะกินข้าวกินน้ำล้ไหบปั้นเ้าแล้ว ดูดูไปเข่ากันก็มันนังมันนี่นะนี่ขั้วขุ้งไก่บานทองขั้วขุ้งไก่ดโดยเอาทังเอื้อยไปใส่มันนี่นะปลาตันอ้อยโอ้โหปลาตันอ้อยอีกพี่เกาพี่น้อยกะเอี้ยเป้มกะแต่ละมื่งกะไปกับปลเก้าอี้วพี่น้อยเนาะกะไปตัดอ้อยน้ำกันอยู่ตลอดพี่น้อยบางทีกัไปตัดคนละมุมละแจกกเอาไปได้ได้ท้ายพี่น้อยทางปลาเก้าก็ได้ โั้งไ่ข้าวมันมาอย่างเด้อวันนี้โดย้ามาดด้จ้าสบายดีโดยสบายดีไหมคะโดยมีเนโดยไม่้าก็ดีใจดอกัท้ถือเงินมาบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยนี้หาพนว้ากอดเดียว่ายทั้งคุยกับไอ้มานก้อนพี่น้องเอ้อือเป็นอะไรเพื่อนซานเอาเป็นอะไร โอ้สาบแล้วแต่ข้างนอกบ่ข้างในได้ใช่นะยังบ่เอาสร้างมันประ่ทศมานี้ยนะเปนธละเนยอ๋อเป็นภาคการยุทธมันเนี้โดยโดยโดยเป็นการจนบใจเห็ดเวียดจับละมือเป็นกับมื่อเป็นกับผักการยุทธกันเนาะไอเนาะมือเนาะโดยมาแล้วเห็ดเวียดเมื่อขนาดกว้าก็ใไปกองอ้อยคู่มือกันสี่ห้ามือกันยังเมื่อยเพี้ยพี่น้องเลยก็ดีแต่ช่วงนี้มันเปลี่ยนอากาศแต่ว่ามันหนาวน้ำแน่อน้อยเนาะ บ้านเท่าก็ได้วาก้าก็ซบก็ยังแตกเลยพี่น้องเอ้ยเอาข้าวหน้มามสาปลาเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ปะไ,<ด>ไอได้ข่าวโบราิ่นไปช่วยไม่เท่าโดยน้องแบงค์ให้ันะแม่ชีชื่อช่างกินแกะเบาๆลงแน่ลนแล้วเบาๆลงแน่แล้วโดยถ้าอีกทีท,ทันได้เนาะอยากซอยทั้งเข่าวสาราหารแห่งกระทั่งประมาณกะติดต่อมาทางวาก้าได้พี่น้อยวาก้าก็จะเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องกัน

ตากคาบานี่ได้มีข้างก็ได้ตาก็ได้เนื่องจากเาได้เงินจาสองสิทสามสิทอดเอาเดี๋ยวไปกินไปต้นหายเงียบอยู่พีกน้อยเนาะให้รู้ไม่ฆ้าเขากาเข้าใจใจดีพี่น้อยเนาะสมซื่อเพื่อนพี่น้องเยบางคนก็ไปกินไนะบ่มีเงินกับเรื่องของเจ้าเดี๋ยวเดยอ่าไม่ฆ้าทันนี่ไงภายได้เห็นวันใดใจได้กาอ่าสนับสนุนพนเด้อพี่น้องเอ้ยอุดหนุนซอยเพื่นแน่พี่น้องเยเนาะซอยปัญหาเมซิต โดยจากอีติมาก้าก็อยู่บ่อนใกล้บ่อนไกลแหละอยู่ในบ้านแล้วก็ทั้งต่างประเทศพร้อมพี่น้อยเนาะ่อยกันแล้วบ้านโอ้เพิ่นจะไว้มื้อนี้โอ้เห็นเพิ่นเ็แต่ง่งแต่งเสาานี้อแต่ว่าก็ใกล้แล้วน้อยเนาะเป็นไดผู้ใหญ่กติต่อมาหาอยู่บ่ช่งนี้เพิ่นาเวียกางานนไดย ก็ยังดีเ <t un criterion> น,นาะกาเพิ่นก็ได้ซอยเฮาจนว่าแล้วน้อยเนาะจังไดก็คือว่าผู้ใหญ่ท่านนี่ก็จะทำทาวบ้านเขอขุดคุ้นคุ้นเพิ่นหลายๆเพื่อนพี่น้อยขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่จะเป็นชุกชุกกายชุกใจขอเพิ่นลำลำรวยๆให้มาทำใดขออะไรก้าวขึ้นพาเพิ่นร้อยเท่าดรืพันเท่าน้อยเนาะโดยมาทางเงินเพิ่นกัพี่น้อยมันมีการทั้งว่าเาก็พอดีได้มีโอกาสก็ได้บอไดไปเห็นงานทังใดก็ได้มาหาเยี่ยมยามหลินน้ำไอมาณก่อนพี่น้องเอย ไปได้ร่างกายของมึงก็อยู่ดีมีแห้งยู่บ่ายเออช่วงนี้แบบคันแน่อยู่เดี๋ยวโดยแบบคิดหลายอย่างอยู่มันคิดยั้งเนี่ยน่ะอุปสรรคเฮือนก็สิได้ยังสิคิดยังเอ็กบ่ายนี่น่ะคิดแต่ว่าสู่พังนู้อุปสรรคอยู่ในใจแต่ผู้เดียวก็ไม่ได้เลยเี่และเป็นลูกแบบคิดนะนะลูกคิดนใะได้เกาหัวอยู่แต่ว่าไม่ยังได้อยู่โดยกต่เขาก็เข้าใจทางคนคิดยั้งดอกพี่น้องเอ้ หลายเรื่องบ่อ๋อเรื่องอุนที่มันบ่เป็นนากยาเข้าในชีวิตใจเขาหลายไอ้อ่าัข้งก็นอ่าคอมเมนต์เนาะเลยขึ้นน้อยใจบ่คิดคิขึ้นน้อยใจน้ำแน่โอ้นใจเยอบ่เป็นยังสบ้เออบ่เป็นยังไอ้บ่เป็นยังเรื่องผ่านไปแล้วก็ผ่านไปยาเข้าในใจของเขา โดยอย่าไปต้องขึ้นยังไรดอกให้ได้มันผิดพลาดปกาพลาดไปเหตุใดพี่น้อยเนาะโดยโอ้อันนี้ทางไม่นี้เพิ่นสิไซ้ประบานประตูเจ้าเพื่อนเจ้าบ้านนี่ไงดยดยดอ๋อทางมาปนกะเกียมไม้เรียบร้อยพี่น้อยอ้ามัน้องกะไปหลอกทางเพื่อนก็ได้เด้อเราไ่ต้องขึ้นยังไรดอกสูๆไปไอเหตุคือคือบกาสู้ๆแขงแรงไว้พี่น้อย อาสบายดีอาสบายดีด้วยลูกเพิ่นลูกชายเพิ่นกำลังลินน้ำพี่น้องเอยมูงลูกชายเพิ่นว่าพิชไปแล้วพี่น้องยอ้าสบายดีลูกละด้วยเม่์ขายเส้นเนาะเม่์ขายเส้นผมมีเงินขายเส้นไว้เพิ่นหน่อยเนาะจดบินไว้ขักแน่พี่น้องเอยมากินนี่ก็ได้เป็นลบบบางทังเพือนทั้งซานสวาวานก่อนพี่น้องเอยว่าเพิ่น เห็ดได้ถึงขั้นตอนได้แล้วพ so <co> <ileen> ี่น้อยทางอากาศเสร็จได้ถ่ายละเลาะไอพี่น้องได้เบิ่งได้ซนเหมือกันพี่น้อยอ๋อตอนนี้กับพี่นกากี้ยมไว้ดินบล็อกดินบล็อกเพิ่นพี่น้อยโอ้เปิดภาพมากเกือบแล้วได้พี่น้อยคักคักคักทางสีมือทางบาลาเซโนบาทนี่พี่น้องเอ้ย kẹp rồi thì nó không lâu bỏ không lâu thằng ai phân đoàn khi nào ạ Ừ thôi cậu con qua nỉ lời bữa nay cả phân chỗ con dứt con phân đoàn khi nào ạ thắc mắc khắc lái khắc lái khi nào ạ thắc mắc yêu thắc mắc yêu thằng sĩ mưu thằng Bảo Lạp คักแต่พป็ญชนะระบบข้างข้งลุมนี่บดคันบดคันแอลพี่น้อยพนะะบบใส่เต็มก็พยัะแล้วคัดดอกฟวพยัสีตกแต่งเรียมอะไรทุกอย่างพี่น้อยตอนนี้เป็นกาเห็นเป็นก็แตงสาวหน้าบ้านพี่น้อยะทางใหม่เ็นกระเลอนวันี้พี่น้อย mày phần lửa có lên trên đây lại đi gần mày gần cao cay cắn phía nào ơi sầm gần cao bao khuyên bao cao toàn tịch kỹ ơi học con nào ơi Oh, nhang vô, nhang vô, you know, เธอเคยน,นหนะคงงใหม่นี่กว้างใหญ่แห้งพี่น้องเยสุดยอดเลยห้องเพิ่นซิกแซกได้หลายาหลายมุมพี่น้องหลายมุมหลายด้านเพิ่นใสไม้อย่างนี้แข็งแรงอย่างดีเลยพี่น้องเยไม้แผ่นแป้น,ปน,ปนหรือห่อก็ทาสีกระกป๋าโอ้ยสวยงามแจ่มคือกันพี่น้องเยแต่ว่าราคาแพงพี่น้องเนาะทางไม้นี่ก็ได้ไม้แป้นก็ได้ประเทศเกาะมาทางนอกพี่อีกแน่พี่น้อยห้องเบืองนี้คลักรายคลักราย อันนี้เป็นห่องโถงพี่น้อยเนาะห่องโถงคือใหญ่ที่สุดเลย 30, 000, เกินประมาณเพอนอันนี้น่าจะเป็นห่องขันทั้งด้งนนนานในพี่น้อยโอ้เข้ามาข้างในก็โล่งดีคักาล สามห้องเพื่อนวัยนี้พี่น้องเอ้ขันสามห้องเพื่อลูกสาวลูกชายเพื่อนนั่นแหละ <laughs> สามห่องเติ่งเลยสี่ห้องทางด้านนอกพร้อมอ่าสี่ห้องทางด้านนี้พี่น้องเอ้โอเคไปพี่น้องเนาะก็ับสำหรับพี่นี่ทางเราก็จะได้รำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบ่อกำลังวางคลิปหนักกันต่อไปพ่อพี่น้อยนะกสำหรับที่นี่ทางวาก้ากับผักพี่ผากน้องผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางวาก้าคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องยนาะในกระผักพี่ผากน้องเป็นกำลังใจทางวาก้าแน่พี่น้อยเข้ามาทางในกันสิมึนๆเด้อพี่น้อยขอทษขออภัยหลายๆกต่ไอที่รายๆท่านเพคนกับคอมเมนต์มาหาทางวาก้าไปหาทางน้องนุ่นแน่พี่น้องเยเพราะว่าทางวากากับไปหาทางน้องนุ่นกับโบเห็นเพื่อนพี่น้องมีแต่เคลื่อนเป้าตลอดพี่น้องเย คือเอ่อไปแต่ละท่านไปถ่ายแหละแต่ละซองอะไรแหละพี่น้องเอยไปถ่ายกับโบเห็นน้องนุ่นจักเถื่อพี่น้องเอยทางว่าก็อยาเห็นน้องนุ่นเยอะก็อยากมีโอกาสอยากคุยกันแต่ว,ว่าน้ำพันเยอะพี่น้อยเนาะอืมอ่ะโอเคพี่น้องก็สำหรับที่นี่ทางว่าก็ฝากพี่ฝากน้องฝา,ากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าก็ใคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเอยขอขอบุญละขอบคุณเอฟซีท,ทุกท่านครับมารับบังครับซมแต่ต้นจนจบเราบอข่าวโฆษณา ขอเพลินอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพลินลำล่ำรวยๆอยพ่อแพี่น้องเอ้ยการทางว่าขอบุญระขอบคุณทางทางผู้ใหญ่ทางไอ้มานพร้อมที่ยืนมือเข้ามาสรอยทางครอบครัวทางไอ้มานก็ขอเพลินอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจให้มาสนใจขอยรายกับขึ้นมาทางผู้ใหญ่ทางประมาณร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุอ่ะโอเคพ่อพี่น้องนะก่อนลำลาพระจักพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าขอเก้าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี